วันนี้นะ เป็น วันสำคัญนะ ของชาวไทยเรียกว่าทั้งประเทศเลย เพราะเป็นที่รู้กันว่านะ วันนี้เป็นวันบุญเดือนสิบ ที่ไหนที่ไหนนะไม่ว่าภาคไหนนะ ญาติโยมก็พากันมาเข้าวัด แล้วก็มาทำบุญ บุญนี้เนี่ยก็มีชื่อเรียกต่างๆกันนะ ถ้าเป็นภาคกลางก็บุญกริยาศาสตร์ ถ้าเป็นภาคเหนือก็บุญสลากพัด ถ้าเป็นภาคใต้ก็บุญชิงเปรตนะ ส่วนภาคอีสานเราเนี่ยเรียกว่าบุญข้าวสาก บุญข้าวสาก เป็นวันที่ ผู้คนทั้งหลายนะ มาร่วมกันบำเพ็ญบุญ โดยเพราะการถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศให้กับ ผู้ที่ล่วงลับ นะซึ่งก็เป็นบุพการีบ้าง เป็นพ่อแม่หรือเป็นบรรพบุรุษบ้าง บางทีก็เป็นลูกเป็นหลาน นะที่จากไป แล้วก็อุทิศไปถึงแม้กระทั่งเปรตและสัตว์นรกนะ ทั้งหลายทั้งปวง ผู้คนเนี่ยก็มาทำบุญ แล้วก็เป็นบุญพิเศษนะเพราะว่ามีการ ทำ สลากด้วยนะ ทำสลาก ให้พระจับนะถ้าเป็นตามประเพณีนะ ตอนสายๆก่อนเพลนี้ก็มีการถวายอาหาร แล้วก็มีการจับสลากนะว่า พระแต่ละรูปหรือเณรแต่ละรูปเนี่ยได้ อา อาหารหรือว่าทานของผู้ใด เพราะว่าแต่ละคนก็ พากันเอาภาชนะเอาอาหาร พร้อมทั้งสลากนะ ชื่อของ เจ้าของ พระนี่ก็เณรบ้างพระบ้างก็จับ ได้สลากของใครนะคนนั้นก็นำมาถวาย อันนี้เรียกว่าเรียกว่าบุญข้าวสากนะสากนี่คือสลาก หรือว่าถ้าเป็นภาคเหนือก็เรียกสลากกพัด แต่ว่าตอนนี้บ้านเราก็ ก็ทำกันแบบ ไม่ได้มีสลากแล้วนะ ก็ มาถวาย เป็นสังฆทานไปเลย อันนี้เนี่ยเป็น ประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาช้านาน แล้วก็คงจะทำสืบต่อกันไปเรื่อยๆตราบใดที่ผู้คนยังระลึกถึง บุพการีบรรพบุรุษ งานบุญข้าวสากนี่มันก็มีคติเตือนใจเรานะมีคติสอนใจ ว่า คนเรา ในยามที่มีชีวิตอยู่เนี่ย แม้จะมีทรัพย์สิน บริษัทบริวาร มากมายเพียงใด แต่พอตายไปแล้วไปอยู่ปรโลก สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ มีอย่างเดียวที่จะเป็นที่พึ่งได้ก็คือบุญกุศล นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ปรโลกแล้วนะ ก็ต้องการบุญกุศล ที่จะช่วย หล่อเลี้ยงให้เป็นสุข เงินทองทั้งหลายที่มีที่ดินทั้งหลายที่มี ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันตกมันตกเป็นของคนอื่นหมดตัวเองเอาไปไม่ได้ สิ่งที่จะพึ่งพาอาศัยได้ก็มีแต่บุญกุศล บุญกุศลส่วนหนึ่งคือบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญตอนที่มีชีวิตอยู่ อีกส่วนนึงคือบุญกุศลที่ลูกหลาน ผู้ที่ยังอยู่เนี่ยอุทิศให้ อันนี้เป็นข้อเตือนใจนะว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราอย่ามัวแต่ ทำมาหาเงิน สะสมทรัพย์สมบัติอย่างเดียว นะ ต้องรู้จักทำบุญสร้างกุศลด้วย เพราะว่า ทรัพย์สมบัตินี่ มันก็มีประโยชน์นะ ก็เฉพาะตอนที่เรา ยังมีลมหายใจอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์อย่างเดียวมันก็มีโทษด้วยเป็นภาระให้ต้องดูแล ต้องคอยรักษา ถ้าหายไปเสื่อมไปเสียไปก็เป็นทุกข์ เรียกว่าเป็นสุขที่เจือไปด้วยทุกข์นะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าสิ่งอื่นที่ดีกว่าคือบุญกุศลนี่แหละ บุญกุศลนี่ สามารถทำให้เกิดสุขทั้งใน ชาตินี้และชาติหน้าได้ เงินทองทรัพย์สมบัติบริษัทบริวารนี่อย่างมากก็ให้ความสุขได้แก่เราเพียงแค่ชาตินี้ แล้วก็เป็นสุขที่เจือด้วยทุกข์อย่างที่ว่า แต่ว่าพอไปปรโลกแล้วนี่ มันไม่มีประโยชน์เลย เพราะเอาไปไม่ได้ แต่บุญกุศลนี่สินะ เป็นประโยชน์ทั้งใน ชาตินี้และชาติหน้า เป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าทำให้มี อายุวันนะสุขภละ ถ้าทำบุญ สร้างกุศลมากนะ ก็มีมิตรมากนะช่วยเหลือเกื้อกูลในยามตกทุกข์ได้ยาก นอกจากนั้นยังช่วยทำให้จิตใจผ่องใสเบิกบาน มีอายุวันนะสุขภละก็ดีอยู่หรอกแต่ว่า มันต้องมีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน อันนี้เนี่ย บุญเนี่ยทำให้เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าบุญนั้นจะเกิดจาก ศรัทธาในสิ่งดีงาม เกิดจากการมีจาคะ การเสียสละ นะ บริจาคทานแล้วเกิดความรู้สึก ผ่องใสปีติปราโมทย์ หรือว่าได้ทำความดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นรวมทั้งการ ได้ ภาวนาจนเกิดสติเกิดปัญญาเกิดสมาธิ อันนี้มันก็ทำให้นะ จิตใจ เป็นสุขด้วย อันนี้เรียกว่าสุขในชาตินี้ และยังตามนะไปส่งผลเป็นอานิสงส์ในชาติหน้าด้วยนะ อันนี้เป็นความเชื่อของเราชาวพุทธ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เมื่อเรา ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่ามัวแต่ทำมาหาเงินจนลืมการทำบุญทำกุศล นะ หลายคนเนี่ยมุ่งหน้าหาเงิน นอกจากไม่มีเวลาทำบุญสร้างกุศลแล้วนี่ ยังกลับทำบาปด้วยนะ เพราะว่าอยากได้เงินมากนะ อยากรวยเร็วๆก็เลยไปคดโกงบ้างไปคอร์รัปชันบ้างทุจริตบ้าง ลักขโมยบ้าง หรือไม่เช่นนั้นก็ไปเข้าหาอบายมุข การพนันด้วยหวังว่าจะรวยเร็ว นะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วก็ มีแต่ยากจนลงนะ ซึ่งทำให้ ต้องเผลอทำชั่วเช่นค้ายา นะทุจริต คอร์รัปชันลักขโมย นี่กลายเป็นว่าเงินทอง กลายเป็นอุปสรรคนะของการทำบุญ นะไม่เพียงแต่ทำให้เรา ไม่มีเวลา หรือไม่สนใจทำบุญทำกุศลแล้วนะ ยังกลับ ยิ่งกว่านั้นนะ เกิดโทษยิ่งกว่านั้นคือ ทำให้ ทำชั่วทำบาป เพื่อจะได้มีเงินเยอะๆอันนี้ไม่ดีนะ ไม่ว่าเราจะหาเงินหาทองมาแค่ไหน สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างไรก็อย่าลืม สร้างกุศลด้วย เพราะบุญและกุศลนี่แหละนะที่มันจะเป็นที่พึ่งของเรา ทั้งใน ชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอให้ลูกหลาน ว่าพอถึง พอถึงวันสงกรานต์หรือพอถึงวันบุญเดือนสิบนี่ รอลูกหลานมาอุทิศบุญกุศลให้ คนที่ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลในชาตินี้นะอย่างเต็มที่แล้วนี่ นะพอไปสู่ปรโลกแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามี มีเสบียงบุญอุดหนุน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้ลูกหลาน มาทำบุญอุทิศให้ เผลอๆนะถ้าเกิดทำชั่วนะ ก็กลายเป็นเปรตเลยนะ กลายเป็นเปรตนี่ก็หนักเข้าไปใหญ่ ชาตินี้ร่ำรวยสุขสบายแต่ พอตายไปกลายเป็นเปรตนะหิวโหย หนาวเหน็บ อันนี้นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ถ้าเป็นอย่างนี้คงต้องรอ นะรอลูกหลาน หรือรอพ่อแม่ มาทำบุญให้นะในบุญเดือนสิบอย่างเดียวเลย พ้นจากวันนี้ไปก็ไม่มีโอกาสนอกจาก เขาจะทำบุญถวายสังฆทานในโอกาสพิเศษ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานทำบุญ ให้กับเราเวลาตาย ก็ต้องหมั่นทำความดีนะกับลูกกับหลาน รวมทั้งกับพ่อกับแม่ ถ้าเราทำความดี นะเอาดูแลเอาใจใส่ลูกหลาน สมกับเป็นบุพการี บุพการีคือผู้ที่ทำบุญเอาไว้ก่อนหรือทำความดีไว้ก่อน เมื่อเราทำความดีให้กับผู้อื่นไว้ก่อนเนี่ย ถึงเวลาเราจากไป นะเขาก็จะระลึกถึงเรา แล้วก็ทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศให้เรา แต่ถ้าเรา ไม่สนใจดูแลลูกไม่สนใจดูแลพ่อแม่ไม่สนใจ นะดูแลญาติมิตร ถึงเวลาตายไปนะ นอกจากไปเป็นเปรตแล้วนะ หรือไปอยู่ในนรกแล้วนี่ ก็ยังไม่มีใครเนี่ยคิดถึง แล้วก็ทำบุญอุทิศให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัน วันบุญเดือนสิบหรือบุญข้าวสากนี่เนี่ย มันมีคติให้เราพิจารณานะ ว่าประการที่หนึ่ง เงินทองที่เรามี ทรัพย์สมบัติที่เราหามานะ มันช่วยได้เฉพาะ ชาตินี้ แต่ช่วยไม่ได้ เมื่อเราไปสู่ปรโลก มีแต่บุญกุศลเท่านั้นนะที่จะ ช่วยเหลือเรา อำนวยให้มีความสุขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่ยังมีลมหายใจ ในขณะที่มีกำลังวังชาก็สร้างความดีเอาไว้ ทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะเป็นที่พึ่ง นะในชาติหน้า แล้วก็ในชาตินี้ด้วย ขณะเดียวกันนะ ถ้าเราอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยมาทำบุญอุทิศให้กับเรา ระลึกถึงเราในวันแบบนี้นะ เราก็ต้อง ทำดีกับเขา นะ มีความรักความเมตตามีความรับผิดชอบเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นคู่ครองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ นะ เมื่อทำได้เช่นนี้นะ ก็มั่นใจได้ว่านะถึงเวลาที่เราไปปรโลก ก็จะมีคนระลึกนึกถึงแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ นะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะอยู่อย่างลำบากนะ บางทีก็กลายเป็นเปรตนะลำบากทรมาน อย่างมีเรื่องเล่าว่าเนี่ย สมัยที่สมัยพุทธกาลเนี่ยพระพระสารีบุตรเนี่ยบำเพ็ญความเพียรอยู่ที่จริงท่านสำเร็จแล้วนะ แต่ท่านก็ยังทำ ความเพียรเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับอนุชนรุ่นหลัง ก็มีเปรตนะ ผอมโซ หิวโหยหนาวเหน็บ มาขอส่วนบุญ ท่านพิจารณาไปก็พบว่าเอาเนี่ยเปรตตัวนี้ก็คือมารดาของท่านในชาติก่อนๆนะ แต่ว่า สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ได้ทำความดี นะ มีความโลภนะทำความชั่วตายแล้วก็เลยเป็นเปรต หนาวเหน็บทรมาน พระสารีบุตรเนี่ย ท่านประสงค์ที่จะช่วย แต่จะช่วยยังไงนะทั้งที่ท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ช่วยด้วยการถวายสังฆทาน ก็ มีการถวาย ทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้า ทั้ง วิหาร นะ เพื่อเป็นทานให้กับสงฆ์ สังฆทานเนี่ยนะ พอถวายเสร็จปรากฏว่าอานิสงส์เกิดขึ้นทันทีกับเปรตตนนั้น นะที่เคยผายผอมก็มีอาหารทิพย์ นะที่เคย ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่ก็มี เสื้อผ้าสวมใส่ แล้วก็มีวิมาน ได้อยู่วิมาน ทันทีเลย อันนี้ก็เลยเป็นธรรมเนียมนะว่า เมื่อจะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับนะเราก็มาถวายสังฆทาน แม้กระทั่งพระสารีบุตรก็ทำเช่นนั้นเป็นแบบอย่าง เมื่อถวายสังฆทานแล้ว บุญที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ อย่างที่เราพวกเราจะมาทำกันในวันนี้นะ ก็เป็นการมาถวายสังฆทาน แล้วก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ ก็เป็นการแสดงความกตัญญู ซึ่งเป็นคุณธรรมของคนดี แล้วก็ขออนุโมทนานะที่พวกเรามาร่วมกันมาบำเพ็ญบุญเดือนสิบในวันนี้นอกจากเป็นการสืบต่อประเพณีแล้ว ยังเป็นการเตือนใจให้เราระลึกถึงการบำเพ็ญกุศล ให้เป็นที่พึ่งใน ในปรโลกและขณะเดียวกันก็เป็นการแสดงความกตัญญูนะกับผู้ที่ล่วงลับด้วย จากนี้ไปก็เตรียมรับพร ยะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณรโสยะถามณีโชติรโสยะถา ปิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีพายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจา มุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง